สวัสดีค่ะ อยู่กับพอเต Channel แล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูมิ้มค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีน้ำหวานหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเราก็จะเอามาเลยค่ะ เราจะใช้มือเปล่านี่แหละค่ะทุกคน เราไม่ใช้อุปกรณ์อะไรค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน Let's go. เราจะไปตามหาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่เจอเลยว่าลำมิ้มนี่มันอยู่ที่ไหน เราได้ยินแม่บอกว่ามีอยู่ลำหนึ่ง ลำไม่ค่อยใหญ่นะคะทุกคน ไปค่ะ ไปดู
สองมือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาดูก่อน นี่ค่ะ มาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เราดูแล้วนะ น้ำหวานน่าจะมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหากินมาแล้วก็พาวิ่งหนีเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะต่อยเราหรือเปล่า เสี่ยงดวงเอาค่ะทุกคน ต่อยก็คือต่อย เราจะไปเอามาแล้วนะคะ ใช่เหรอ เราจะไปเอามาแล้วนะคะทุกคน
จะตะไนลูกพ่อ ลูก อ่ะ <laughs> ทำไมเปลี่ยนหนึ่งเดียวอยู่ <laughs> มาเคิกเลยก็บอกไกลละ เออ ได้รถสีโนแล้วเปล่าชื่อ เออ ไอ้แก่ ไอ้ยืนห้าร้านเถอะ
ใช่ ได้เลย นี่ถ่ายเหรอ นี่นะทุกคนเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต่อยสักตัวเลยนะทุกคน
ยอม
นี่ค่ะ น้ำหวานมีเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะว้าว
หืม
ถ่ายรูปภาพไป
กูเดะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเอาน้ำหวานของเมมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยไว้ค่ะแล้วก็ค่อยไปใส่ ขวดอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน
ใช้อาใช่ไหมแม่ เนาะ อ๋อพี่ไอ้หนูพี่ก็อมไปละ โอ้โห
เราล้างมือแล้วนะคะทุกคน ตากล้องก็โอ้โหน้ำลายไหลค่ะทุกคนอยากจะกิน
2-3 ทีแล้ว
เราก็อยากจะเก็บไว้ เอาไว้กินกับหมี่สีค่ะทุกคน หรือไม่ก็ทำครีม พอกหน้าลดสิวนะคะทุกคน
อุตส่าห์เป็นตากล้อง เอามือไหนจงนะแม่ ยี่เสียดาย เอาไหนเอาเดือกี่พี่ไอ้หน่อยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็เจออีกเราก็จะ
เออจะหลุด
ไปเอามาอีกนะคะทุกคน
ลงกี่พี่ไอ้เดียว ดูมันทำ
ใช่เดี๋ยว <laughs>
ดู เอาอีกทีสิ
คุณไปทำผึ้งมาที่ไหนครับ
ไปทำมาที่ป่าสิครับ <laughs> ไอ้หน่วยโบ
ไม่ได้ไม่รู้นะ
นี่พี่ดา
ตึ้ง
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนได้มาหน่อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราก็จะสะสมเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราเจออีกเราก็ ไปเอามาอีกค่ะ ก็ดูดินะโจนะ
ไม่กันดึก
ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ